ข้าน้อยขอสยบแก่ชาบูแต้จิ๋วเลิศ
ที่คัดสรรเนื้อที่ดีที่สุดในแต่ละส่วน
เอามาสไลด์สดเสิร์ฟวันต่อวัน
เป็นเนื้อ no fat สดสะอาด มีทั้งแบบ à la carte แล้วก็บุฟเฟ่น้ำซุปมาแบบ2ช่อง ซุปหม่าล่าและซุปน้ำใส
เนื้อที่ร้านจะมีบอกให้ลวกกี่วิเพื่อเพิ่มอรรถรสในการกิน
แล้วเธอดูเนื้อเขาได้รวบรวมมาไว้ที่นี่หมดแล้ว ส่วนตัวชอบเนื้อหิมะ
ให้ลวก 2 นาทีเพื่อความเหนียวกรุบยิ่งได้กินคู่กับน้ำจิ้มที่เขาปรุงให้มีทั้งหมด 3 สูตร
หรือจะปรุงเองก็ได้ ใครไม่กินเนื้อสายหมูก็มาขนขบวนซีฟู้ดกุ้งแม่น้ำกั้งกระดาน มาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดเด็ด
ที่รวมอยู่ในราคาบุฟเฟ่699บวกบวก
รวมน้ำและไอศครีม
และยังมีผักหายากอย่างผักน้ำก็มี ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นกุ้งทำเอง เนื้อเด้งนุ่มกรุบฟองเต้าหู้ทอดก็อร่อยลวกผ่านน้ำนิดหน่อย พอให้มีความนุ่มกรอบในคำเดียว จบท้ายด้วยไอศครีม ร้านชาบูแต้จิ๋วเลิศ
มีทั้งหมด 3 สาขา
นราธิวาส 17 แยก 1 สาทรซอยท่าข้าม
ปาก
20 พระราม 2 ปากซอยรัชดา 19 และสาขาเปิดใหม่เร็วๆนี้โกดัง
และ
10 เอเชียทีค